วันนี้เราจะมา สอนมายากลเชือกนะครับ ก่อนอื่นเราต้องใช้เชือก2เส้นนะครับ แล้วก็มือบังไว้ ตรงที่จุดรอยต่อนะครับแล้วก็ยืดฝั่งหนึ่งตึงๆให้ท่านผู้ชมดู แล้วก็มาจับเอาฝั่งนี้ครับแล้วก็มัด ทำเหมือนเรามัดนะครับ ก็ทำเนียนๆนะครับไปฝึกครับปุ๊บแล้วก็รีบเปลี่ยนครับนี่เราก็ดึงออก ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆก็ค่อยไปฝึกเอานะครับ มายากลที่2นะครับ ทำให้เชือกหายไป บางคนก็บอกว่าอยู่ใต้คางไม่ใช่ครับ เดี๋ยวทำให้ดู <laughs> อยู่ตรงนี้ฮะ ข้ามไปครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ